ครับ อ่ะ <laughs> นะเดี๋ยวจะกลายเป็นวิเคราะห์ข่าวไปแล้วอาสาลายเนาะอนุภาคขนาดอนุภาคเป็นไงฮะ ขนาดอนุภาคของสาลายครับทุกคน อันนี้ขอใช้สีแดงแล้วกันนะสาลายนะสาลายใช้สีแดงนะน้อยกว่า 10กำลังลบ7เซนติเมตรครับ กระดาษกรองผ่านได้ไหมครับอะช่วยกันตอบครับ กระดาษกรองผ่านได้ไหม
ได้
ผ่านได้ ผ่านเยื่อเซลโลเฟนได้ไหม
ได้
ได้ ทินดอนเกิดไหมทินดอน
ไม่เกิด
ไม่เกิดค่ะ
ไม่เกิด ตกตะกอนเกิดไหม
ไม่เกิด
ไม่เกิดค่ะ
ไม่เกิด เอาเสียงแบบหลานพี่บดไหม หลานพี่บดเริ่มพูดได้แล้ว มันพูดได้น่ารักมากเลยอะ มันพูดคำว่า
พี่โบเป็นคุณตาแล้วเหรอ
หลานหลานเออใช่ไอพี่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 เป็นอาเจกแล้วนะฮะ มันพอเริ่มพูดได้ มันพูดน่ารักมากเลยนะ อันนี้ได้ นี่ มันพูดอย่างนี้ การผ่านรูกระดาษกรองคอลลอยด์ได้ไหม ได้ นี่พูดอย่างนี้ได้ เอาอันนี้ได้อย่างเงี้ยน่ารักมากเลยอะนะฮะ แต่พี่ทำแล้วน่ารักไหมน่ารักกว่านะฮะ น้องๆคอลลอยด์เนี่ยอนุภาคอยู่ที่10กำลังลบ4ถึง10กำลังลบ7เซนครับ ผ่านเยื่อเซลโลเฟนไหมครับ ผ่านไหม
ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเซลโลเฟนสามารถแยกคอลลอยด์ออกจากสาลายได้เห็นไหมครับ ทินดอนเกิดไหมฮะ เกิด เห็นไหมเอาทินดอนมาแยกคอลลอยด์ออกจากสาลายกับแขวนลอยได้ ตกตะกอนไหมครับ ไม่ตกครับ นะ ไม่ตกตะกอนครับ แขวนลอยครับ มากกว่า10กำลังลบ7ครับ ผ่านกระดาษกรองไหม ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เซลโลเฟนแน่นอนฮะ มันเล็กกว่าไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับ ทินดอนไม่เกิดนะฮะ โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลยนะฮะ มีดีอย่างเดียวฮะ ตกตะกอนครับ การตกตะกอนภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรครับ sediment แปลว่าตะกอน การตกตะกอนก็ sedimentation ครับ ส่วนตัวอย่างก็อยู่ข้างล่างนะครับ น้ำเชื่อม น้ำเกลือ น้ำปลา น้ำอัดลม น้ำส้มสายชู สังเกตไหมสาลายเนี่ยมันอยู่ในหัวข้อใหญ่หัวข้ออะไรทุกคนตอบที่ใครตอบได้บ้าง ไอสาลายมันอยู่ในหัวข้อใหญ่คืออะไร
สารเนื้อเดียว
สารเนื้อเดียว สังเกตป่ะ ทั้งหมดที่พูดมาตรงนี้คือ homogeneous หมดเลยครับ เห็นไหมเป็นสารเนื้อเดียวหมดเลยเห็นไหม นะครับ โอเค ตรงนี้ก็หมดแล้วฮะนะสรุปตารางคอลลอยด์แขวนลอย แล้วก็สารละลายนะครับ ตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับ ส่วนหน้าแยกสารนะครับ เรายังเก็บไว้อยู่นะทุกคน หน้าแยกสารเดี๋ยวสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่โบ๊ทจะพูดแต่ว่ามันจะขอแยก part ไปอยู่อีกคอร์สหนึ่งแล้ว